สะใจสะใจแล้วก็โคตรสะใจเลยสะใจมากว่าพี่ถึงขนาดว่าต้องลุกขึ้นเลยอะ
เพลงนี้มันมากกว่าแค่เพลง แล้วก็เป็น ฉากหนึ่งในละครเพลงที่พี่พูดได้เลยว่าไม่อายชาติไหนในโลกนี้
นี่เป็นเพลงไทยเพลงแรกที่ทำให้พี่รู้สึกว่ามันทะลุขีดจำกัดของความเป็นเพลงไทยนี่มันเป็นเพลงสากลชัดๆครับ
ความคุ้มค่าของเราที่ได้มาดูอยู่ที่นี่แล้วก็คุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านแล้วโชว์นี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์ที่ผมประทับใจมากที่สุด